หน่อไม้บงเลยพี่น้องนะคะ มันไปหน่อไม้สดกับแกงหน่อไม้สดบ่ได้หน่อไม้สดกะ มันคือสิได้อยู่นี่ แหนงหลายอยู่เด้ พี่อ่ะพี่น้อง เนี่ย พี่อ่ะมันสิกินหน่อไม้นี่ขาวๆนี่เขาเอิ้นพี่อ่ะ ขุเต็มมาเลยหัวข่อย ยามา ปะหัวเอาอ้าย เนี่ยข่อยสิโก่งได้ว่าตรงนี้ ต้องคอยโก่ง พี่อ่ะสิเข่าหัว อืม หักมาเดียวซะ นั่นน่ะ ป้าขาวหมดเลยหัว อีพี่น้องผู้ไต่เยอะๆเยอะๆหลายแหงปัดแหงเปื้อน ป้าเต็มบนหัว หักเพี้ยนี่เพี้ยมันกินพืชได้พี่น้องเด้อ มันบ่เป็นอันตรายต่อคนดอก ก็แต่ว่าก็จะให้เข้าหูเข้าหัวเลยเนาะ เพี้ยบ่กับเพี้ยอะไร ป้าดิ หักมาเดียวเลย อืมมาเขียมก็พี่น้องไม่น้อง มาหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ เบิ่งสิไปหาทางข้างก่อน อุ้ยก้อนนี้ได้สำนีแล้วพี่น้องดิ ได้ประมาณกำหนึ่ง ไปเบิ่งก้อนที่สองกันเลย นี่น่าจุนเจ้าเบิ่งนี่ อ้ากำลังออกหน่อ ว้าจากหน่อนี่ กำลังออกหน่อโอ้ยงามเด้พี่น้อง อืมงามอีหลีว้าป้าป้าไปเก็บกันพี่น้องโอ้ยคือเดี๋ยวมันสิบ่ออก ออกเสย ป้าป้าไปหาเขียวไปต้ม มามาพี่น้องมาเก็บกอที่สองกันอืมได้เสยมีเสยหน่อไม้นี่ สมข่อยอยากแกงเลยขอยบ่ได้เบิ่งนะว่ามันสิมีหรือบ่มีฮะก็มาเบิ่งพร้อมกับ เอฟ ซี นี่แหละอืม มาพี่น้องมามาเอากันเลย อืม อืม หน่อไม้สดๆเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้กอข้างๆเฮือนนี่แหละมีสองกอตดโปดอยู่ทางข้างนี่ ทางหน้าก็มีได้เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเด้อ อืม ได้อยู่ได้อยู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง นี่หน่อนี่ก็บักใหญ่นี่ พอได้แกงอยู่เด้แต่อีว่าสิแกงหน่อไม้ผงยาแล้วได้หน่อไม้สดปานนี้ แกงหน่อไม้สดกันดีกว่านี่ อืม ไปไปเบิ่งด้าน ด้านนี้ แหงมัน แหงกำลังออก อืม อืมโอ้โอ้โอ้ พอได้แกงแล้วพี่น้องเด้อ อืม สองกอนี่แหละ อืมไปไปไปน้องไป หมดแล้วไปเบิ่งกอใหม่บัดนี้ สองกอพี่น้องหลายๆเตอะพอแกงอยู่ได้นี่ อืมถ้าไปเบิ่งกอต่อไปกอซุ้มทางหน้านะคอยบ่ได้คอยหาเพราะว่าคอยจงให้มันใหญ่ก่อนมีแต่กินสองกอหลังบ้านนี้ไปไปติดตามกันสิได้หลายหน่อยๆคอยสิบ่ถือไปเด้อมันนักคอยสิป้าอยู่นี่ มามาพี่น้องปอกหน่อไม้ อืมหน่อไม้นี่ก็หลายเติบเด้อนี่ ซับสิกินซับนี่กับเบิ่งนี่ฮะ หน่อไม้หาสดๆใหม่ๆนี่อืมปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ปอกก่อนเด้อ โอ้ยบ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ ทุลักทุเลออน เอาบ่บักบวบนะ มีอะไรเอาบ่ อาย่างออกมานี่ หากระปิดเมื่อกี้นี่ เออหลายอยู่พอได้กินนะ กินบ่หมดพู้นแหละ อันน่ะพอดีหมักบัวปิดเมื่อกี้นี่สิปั้นอันน่ะสะพรสะพรข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง ดินเราอยู่ใกล้ๆเฮือนข่อยนี่แหละ ข่อยสิปั้นให้เพิ่นน่ะนะเอามือแกงใส่หน่อไม้ จงเมียนกินบ่หมด บ่ได้ของได้ขายหยังดอก ผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาโลดคันอยู่ใกล้ข่อยก็สิปั้นให้กินพี่น้อง หน่อไม้นี่ พอได้แกงโอ้ย สมกับอยากสิแกงแซ่บๆหรอสิแกงอะนะสิใส่หม้อไฟฟ้านะพี่น้องเด้อ ใส่หม้อไฟฟ้าเอามันจังสบายเพราะว่าข่อยหุงข้าว ข่อยหุงข้าวสิกินกับแกงหน่อไม้โดยเฉพาะ เบิ่งใส่ให้เบิ่งเด้อ อันนี้พอดีแกงนี่นะหน่อไม้เพี้ยนี่เพี้ยมันอยู่ในหน่อไม้บง พอดีแกง อ่าไปต้มบัดนี้ กำลังสิสุกพี่น้องเอ้ยกำลังสิสุกพุ่นน่ะเต็มหม้อ อืมหน่อไม้น้อยเดียวหมกบวบเต็มหม้อ จะน้อยจะน้อยอดใจรอ จะน้อยได้กิน ลองซีมก่อน ชับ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 
นี่ไง
อืม
ยิงซื้ออะ
บ่ซื้อ
เอาก็ซื้อตัวสี่พัน
ถือบ่
ซื้อสองโต
เออ
หกโตคนบริลืมสวดเลย
ปีนบุกินบ่
ซื้อซื้อแต่มือจะบอกอ่ะแหละเหล็ก
เปรม
เสือลงไปน้ำ
เปรมกินข้าว
สบายดีสบายดีเอฟ
กินข้าว
ซี มามากินข้าวแล้วแล้วแกงหน่อไม้ขอพี่น้อง
เห็นแล้วสาเห็นแล้วใช้กับหกตัวแล้วไป
แล้วมากินข้าวเด้อ
สองตัวเขาแล้วหกตัวอีก
ฟันนั่นฟันเมื่อคืนนี่จืดแต่ว่าเห็นปลาคอใหญ่ร้อยสี่โตว่ะ ลองซื้อเบิ้งมานี่
อืม มันกำลังสดนะ
ถึงอยู่บ่คำจริง
ใส่ข้าวไหมลูก
เอานะเอานะ
จำข้าวลูก ใส่ข้าวใส่ปลายาข้าว คิวใส่เหรอ ก็บุคิว
อยู่อยู่ไหน
อยู่นั่น อยู่
อืม
อยู่น้ำนะกับมึง
มันใส่คือบ่เห็นคิวน้ำกะ
บรับบางบ่องนะ
เขาต่อใหม่เนี่ยเนี่ยเขาต่อใหม่
จักแหละ อืมเอ็นจ้ะนี่แหละเอ็นพี่น้องเอ็นเอ็น เอ็นเนาะจะว่าจังได จ้ำลูกจ้ำจ้ำลูกขยะข่าวจ้ำลูก อืมจ้ำ ไปให้หมา บัวเจ็บเต็มกระซ้ำหนึ่ง ปันให้นะ
ถ้าเจนี่กินหนูหัวมันเนาะ
ปันให้ซาฟอนแน่
อืม
ปันให้แอดแน่ แกงแน่ซื้อหมด จงเวียงไม่ไปกิน
เมื่อเช้าเราไปเอาไป
เจ้าเบนรับแล้ว
พี่บอก
ห้ามไหนพอบ่ซื้อหรือเจ้าซื้อ
เพราะ
เขาไปเปิดจักเป่าจะเอามาเมื่อจะบะ
บ่บุญท่านอีหั่งแม่
สามสอง
ฮะ พี่ชาวบ้านเอง
บุญท่านอีหั่ง
เก้าเอ็ดห้าเก้าเจ็ด มักบวบลงกินไหม
อืม
อืมก็คือจากแกงหน่อไม้
เอ็นต้องไปตอนเลยน้อยเนาะทอดกรอบ
อืม
เนื้อก
อืม
บ่ต้มใส่มันนัวจะซื้อกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ไปให้หมาว่ะ คายเอาคือตอนนั้น
<laughs>
ต้มให้มันนัวซื่อๆได้
อืมทอดตัวนี้
มาก็คือกันละ
อ่ะหมอลำปีซีนบ่
คนขับอย่างนี้
บ่
บอกมันเลยเข้านะโป้งแล้วก่อนก็ได้ มันบ่สุกแล้วเขาเบิ่งนะฉันเอาเขาจะต้มให้มา ลืมว่าข้าวอันนี้มันแข็ง ต้องใส่น้ำลื่นหน่อยหนึ่งเพราะว่าใส่น้ำพอดี
อืม
อืม
อืมเคยเขานะ
ที่หุงใหม่กับกระเทิน
อืมจำเนาะ
จำลูกโอ๊ย
โอ้จำได้แล้ว
ลูกเขากินแกงหน่อไม้อีกเนาะ
แซ่บอ่ะบางทีบะ มันหยุดมันหยุด
ทำนะโคตรทำนะ อืม
อืม บ่แม่นเขาฮู้ทั้งเขาฮู้อยู่แล้วแต่ว่าเขา
พายุมันเป็นพลังงาน
เขาปะจะเอิ้นอะไรว่าใครอยู่แต่ว่ายามญาติเขาบายมาเนี่ยเขาเอาหนักได้บัดนี้
อืม
เขาว่าหาเงินให้เขาได้บัดนี้
ขามนุษย์ ขามนุษย์ไง
อืม
ก็บอกอยู่ว่าระวังเด้อเห็ดนะตัวใดมันบ่เสี่ยงเลยเฮ็ดระวังเมียน
อืมบ่แม่นคือเห็นก็ได้แล้วนะ
ย่าง อืมบอกมันอยู่
แม่นอยู่ได้มันแก่งทำ
คือทำเนี่ย
กับหมออยู่เก่งกับเบา
มันใช้กูเบนตา
ไปเอามาให้แน่มาให้ห้าหมื่น
กุ้งละ
ที่นี่ถามหาทางไปว่าห้อย
มันมันจะสร้างศัตรูเป็นโต
ยังอันนี้
เฮ้ยตั้งให้ลูกเฮ้ยมันละของเจ้าเหรอลูก
อันเด
อืม
อ่ะจำลูกจำ
ไม่มาบวชเนาะ
อยากได้ตอนหน่อไม้เฮ้ย
อืม อันเดลูกนี่ตอนน้ำใหม่นี่นี่นี่
อืม
อืมเขาอ่ะ
ยิง
แล้วก็เริ่มแล้ว อืมประมาทยังคือมือประมาทประมาทคือความตายก็
เขาบอกอยู่ว่า
แต่ยังจะมีสติอย่าไปเพิ่นกับมันนะขัดไปเพิ่นนะหนึ่ง
สมมติเขาเอาแล้ว
เลยจะ
เกมล่ะอืม
เอาแล้วมือไหน
เขาทำมือลัง
ไปยังคือเอา
คือจะเป็นแมวฟ้า
ถ้าให้ลูกเดี๋ยวกูว่าตอนใหญ่ๆนะ
พาอีกแล้ว
บ่เป็นคดีหรอก
โอ้หนักอะไรน้อยเนาะ
ไป
คือ นี่นะ มันล่ำเส้นบ่
มาบวกแซ่บๆพี่น้องบวกมันหวาน
ไอ้ห้ามจะโบนเหรอ
อืม
บอกเราบอกพังใช่
คือว่ายืนได้เนี่ยบ่พังไปนะ คือว่าคอยบ่เบิดนะ
ที่ หาสิบล้านร้อยล้านไปเคย
ผักคะสียอดพี่น้องได้ผักคะสียอดแต่อยู่หัว หามาต้น กินอยู่ตลอดออกได้สำนี่มันวะ
ไม่เผ็ดเด้
เนี่ย อืม
โอเค
เออเฮาอยู่เทิงไปเลยลูกอย่าไปเล่นใกล้ตีโดดเขาเด้อ
อืม
เออ งอแม่ว่าต้มเอ็นให้สู ต้มเอ็นหยาบให้สู ตกเด้อตกเด้อตกเด้อกินไม่ข้าวลูก
อิ่ม
อืมกินยังไง กินพอนอนหลับ
มาเด้อมาเด้อ <laughs> ครับ ลงหมดตัว
ลงละ โอ้ย
มากินข้าว
ฝากติดตามช่องคลิปน้อยรอลีไลเด้อนะบ่าวนะสาวผู้ใดที่เข้ามา
แกงหน่อไม้
กดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสบายดี